สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike Go Part ที่ ห้าสิบสาม กันแล้วมาเราใช้รับชมกันเลย โอเค เปิดมาเงียบขอโทษด้วย เพราะตอนนี้กำลังหัวร้อนครับ หัวร้อนออนไฟ คลิปนี้อาจจะเงียบๆหน่อย ผมต้องจริงจังแล้ว เพราะเหตุอันใดหรือ หัวร้อนครับ แพ้มาหลายเกมแล้ว
Laying down smoke.
ยิงไม่โดน ยิงโดนตะกี้หล่อเลยเนี่ย รูปหล่อมันต่อไฟลน <coughs> เอาใหม่ครับ การเอาใหม่ได้เสมอ
Move it, move it.
เน้นหล่อเป็นหลัก วาย
Roger that.
บุกไวกันมาก โอเค ดูจากตรงแล้วเพื่อนน่าจะไม่กลับเข้ามาแล้วครับ ไม่กลับมาเลยต่างหาก
Cover this area. Stay here. Hold this position. No.
อือหือ เขาเห็นเราได้ไงเนี่ย สุดยอดเกินไปแล้ว เกมนี้กดนอนได้ด้วยหรือ หรือไง รอดูครับ เซฟสไนแน่นอน ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ สไนล้ำค่า ศูนย์จุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์ ยังจะออกไปให้เขายิงอีก สุดยอด สี่ต่อห้าต้องชนะครับ อือหือ ไม่น่ายิงสู้กับเขาครับ ดื้อ สามต่อสาม อือหือ ซ้ายหนึ่ง ข้างหลังหนึ่ง เหลือหนึ่งต่อสอง สไนป์ยังไง ถ้าผมเป็นเขาผมจะไม่ออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการชนะ ต้องบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเยอะไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะไปอีกแก ฝั่งนู้นก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ว่าไปนั่น ฝั่งเราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝั่งเขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงฝั่งเราก็เสียเปรียบอยู่แล้วครับ เพราะฝั่งเราออกไปคนนึง มันก็ต้องเหลือประมาณ เอ่อ ตามจริงก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แหละ ก็ห้า ฝั่งละห้าใช่ปะล่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้ฝั่งเขาหกสิบ ฝั่งเราสี่สิบ
Flashbang. Flashbang.
สวยๆทั้งนั้น
We are good to go. Report in. Back in the
บุกมายันฐาน แรกๆก็ทำเป็นเหมือนว่าอ่อยไง อืม หลังๆ รวดเดียวชนะ ว่าไปนั่น
Let's go. Deploying flashbang. Throwing smoke.
อือหือ บอทช่างสวยงาม ไปทางไหนก็แห้งเหมือนกันหมด สไนครับด้านหน้า มีการพ่นสเปรย์เล็กน้อย เขาอยู่ฐานเราหมดแล้วครับ ใช่ หมายถึงพวกปืนกลน่ะ เขาอยู่ฐานเราหมดแล้ว สไนเขายังอยู่ฐานเขาอยู่เลย ได้โกหก
Move out.
อ้อมทุกมุม ไปทุกองศา ย่องคิดว่าตัวเองเนียนหรือไง โด หลับตายังเห็น
Decoys out.
เอา มาซะแล้ว มาไวซะด้วย ไม่แตะสไนแหละ ด่านเนี้ยผมไม่แตะสไนแหละ เดี๋ยวจะเป็นฝั่งโจรแหละจะแตะ ฝั่งโจรมันได้เปรียบไง ต้องรอให้เขามาอะไรอย่างนั้น อันนี้ผมพลาดเอง อย่างโหด ต้องโชว์เหนือมาจากห้าสิบตัวแล้วเพื่อน ตอนนั้นก็บอกเดียวแบบยิงทะลุห้าสิบตัว ถ้านายทำได้นายโหดเลย โอ้ เดินมาเหมือนตาเห็น ยิงตัวกันจะเพิ่มอีกหนึ่งนาทีครับ เข้ากับเพลงแล้วเกิด ถูกแบนไปแล้วครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
Let's do this and get back in time for chow.
สองตัว อืม เขียวงอก สองตัวนะเพื่อน ข้างในอ่ะ ดูจากทรงไปขโมยพีเก้าศูนย์ให้มาวันนี้ ทุกอย่างแฝงด้วยอันตราย เพลงช่างเข้าเหลือเกิน ไม่รู้แล้ว หัวร้อนแล้ว อุ่นๆแล้ว หลับฟังจอคืนในสาสมเลยคอยดู เกมแรกต้องแพ้ก่อนครับ มันเป็นบั๊ก ต้นไหน ยิงติดเนิร์ดโคตรๆเลยครับพี่น้อง พี่น้องครับ เอาไง เอาไง เอาไงเออ น้อยหน่อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย เจ้าคืนให้สาสมเลยคอยดู ใครไม่ใส่เกาะมานะยิงให้พรุนเลย อืม จะยิงให้พรุนเลยคอยดู โอ้โห ยิงยังจะโดนหัวอีก เข้ามาด้านในแล้วเนี่ย โอ้ บอกแล้วเกมแรกมันเป็นบั๊กครับ ผมต้องให้แพ้ก่อน โอเคครับ มา แหม เอาคืนนี้สะสม ตอนนี้ถ้าเขาชนะเขาเสมอ ถ้าเราชนะเราก็ชนะ โอเค เต็มที่ครับ
I'm throwing smoke. Yeah, sure.
เอือ บอทลูกพ่อ ขวางพ่อทำพื้ออะไรบอท บอทขวางเฉยเลยครับ เอ้ยเดินติดทุกอย่าง เดินติดทุกอย่างที่เป็น วันนี้ดวงไม่ดีเลย หลายรอบแล้วนะ เสมอ ได้เสมอก็ยังดีครับ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย